NinNai Channel
สวัสดีค่ะวันนี้เราอยู่กับช่องนินนาย Channel วันนี้เราจะมารีวิวการ์ด
สวัสดีครับวันนี้นินนอนแล้ว
Skibidi นะคะ
ปุ๊บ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 
อีพีสุดท้าย
อีลือวิว
อี พีสุดท้าย อี พี
ยี่สิบอด
อะไรวะ
อี พี หก
อี พี อี พี ห้า
อันนี้ของพี่นายเอาแกะเลย
นี่ขอพี่เนยนะ ก็ได้รวดเร็วเอามันเอาทำไมมันไม่ออกมาสักจังสี่มึงบอกออกปัตติ
เฮ้ยตัวนี้อีอีนี้อีนินเอ้ยได้
ทุกคน
อันนี้พี่นินเคยได้
ตัวอีโอ้ยไอ้นินอุ่นฟิวนี่ตัวนี้นินเอ้ยได้โอ้ยตัวนี้นายได้
นั่ง
โอ้ตัวนี้ตัวสามหัว
เฮ้ยตัวนี้นินเอ้ยได้เอา
ตัวซามูไร
ตัวนี้พี่นี่
ตัวนี้นะก็เอ้ยได้
<laughs> และตัวสุดท้ายเป็น
ตัวนี้ก็เอ้ยได้
ตัวนี้ เอา
ตัวนี้พี่นายก็เคยได้
จะปวดหัว
อ่ะพี่นายได้ครบแล้วทั้งแปดใบวางไว้นี่ให้เพื่อนๆดูก่อน
ปวดหัว
แปดใบนะคะ
ปวดหัวจะตาย
อ่าต่อไปเป็นของพี่นิ่น
ตัวซ้ำซ้ำ
นี่อันนี้ไม่เคยได้ไหม
วี
ไม่เคย
เอ้ยไม่เอ่ย
ทุกคนช่วยดูด้วยนะว่าพี่นีเคยได้ยัง
จ้าอุ้ย
อันนี้เคยได้แล้ว
อันนี้เคยได้แล้ว อันนี้ก็เคยได้แล้วหลายรอบเลย
เคยได้แล้ว เคยได้แล้ว เคยได้แล้ว
ตัวนี้เคยได้ไหม
อุ้ยตัวนี้จูบิลี่นอน
ให้ถามว่ามันคืออะไร เป็นผู้หญิง
อีวีมูเมน
อะไรนะ
ให้ถามว่าเป็นอะไร
อีวีมูเมน
เป็นผู้หญิง เป็นผู้หญิง
เพื่อนๆคอมเมนต์มานะคะว่าเป็นอะไร
นั่งอยู่ที่สวนส้วม
อีวีมูเมน
พี่นายกระซิบบอกแล้วนะว่าทีวีเมนไหนให้พี่นินพาดูหน่อย นี่
บอกแล้วว่า
ไหน แล้วใบสุดท้าย
กิบ อุดอนรู้ไหมอุด้อนรู้ไหม
ใบนี อ่ะ ให้ดูหน่อยว่าว่าเป็นอะไรบ้าง
กำลัง เฮ้ย พุดออนรู้ไหมว่าอีนินใต้ตับกับอีนายหนึ่งตัว
อันไหน
ตัวไหนซ้ำกับพี่นาย
กับตัวนี้มาตามกับตัวนี้
ไหน
มันต่อตัวนี้เหมือนกันพี่จินจะรู้ว่าอี
ไหนล่ะพี่ได้
อีอีนี้อีนินเอยได้
ไม่เคยได้
เคยได้แล้ว
เอยได้
พี่นี่เคยได้ตัวนั้นแล้ว
เจ้าเจ้าเบาเออุดตัวนี้แล้วอย่าลืมติดตามจอนเน้นนายจาแนวอย่าลืมกดอุ้ย
ตุ๊ ซับ